สื่อดังพาดหัวชัวร์แล้วซุปตาร์เบอร์1 YG ตัดสินใจลาออกจากค่ายอย่างเป็นทางการ วันที่ 30 กันยายน สตาร์นิวส์ สื่อดังของเกาหลีใต้ รายงานว่าควอนจียง หรือจีดราก้อน ซุปตาร์อันดับหนึ่งของค่าย ได้โพสต์ภาพอัปเดตลงในอินสตาแกรม โดยหนึ่งในภาพนั้นมีภาพด้านหลังที่มีป้ายอิเล็กทรอนิกส์ที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า Welcome G-Dragon จากภาพตรงนี้ตรงกับข่าวที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาว่า จีดราก้อนได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่าย Warner Music เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาเพิ่งแวะไปที่ออฟฟิศของ Warner Music ที่ลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้จีดราก้อนประกาศว่าจะออกอัลบั้มเดี่ยวในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และในเดือนพฤษภาคมก็ไร้ชื่อของจีดราก้อนในรายการแผนการทำงานประจำของ YG และแม้ว่า YG จะออกมาให้ข่าวว่าเกิดการผิดพลาดที่ทำรายชื่อตกหล่น แต่ชาวเน็ตปักใจเชื่อว่าจีดราก้อนน่าจะเตรียมตัวออกจากค่าย YG ตั้งแต่ช่วงนั้น ต่อมา YG จึงแจ้งว่าจีดราก้อนหมดสัญญากับค่าย YG แล้วจริงๆ แต่ยังร่วมงานกันในกิจกรรมต่างๆ ผ่านสัญญาอยู่อีกฉบับหนึ่ง เช่น งานโฆษณาต่างๆ และกำลังพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะร่วมกันทำเพลงด้วยกันในอนาคต ผ่านสัญญาอีกฉบับด้วย อย่างไรก็ตาม ติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการผ่าน YG อีกครั้ง